สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ark Omega อีกแล้วนะครับทุกคน EP นี้พี่จะพาท่านผู้ชมมาตีบอสตัวสุดท้ายกันนะครับทุกคนซึ่งเป็นบอส Perfect Zodiac นะทุกคนเนาะจากที่ได้ลองตีไปในไลฟ์ใน stream นะทุกคนเนาะก็จะมีบางส่วนที่เราตัดมาจากใน live stream เดี๋ยวจะเอาให้ท่านผู้ชมดูตรงจากนี้นะท่านผู้ชมเนาะว่าเราตีกันได้จริงๆหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงท้ายคลิปช่วงหลังๆนะทุกคนเนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาอัปเกรดไดโนเสาร์ว่าตัวไหนอัพเป็น Perfect Zodiac ได้แล้วก็ตัวไหนอัพไม่ได้อะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอธิบายทีหลังนะทุกคนนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำการตีบอสกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมไป มาทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการลองไปตีบอสPerfect Zodiac กันดูนะครับว่าจะรอดหรือจะร่วงนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเราจะยังไงนะขออนุญาตไป summon ก่อนดีกว่าเตรียมของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเซตทีมตัวนี้ก็ครบแล้วน่าจะครบทุกตัวแล้วนะทุกคนนะไม่มีอะไรแล้วมั้งนะตอนนี้ขอเรียกเลยแล้วกันนะ ไปกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วโอ๊ยกูวิ่ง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 ไม่ได้วิ่งไม่ได้หนัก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  ลองตีดิ ลองตีดิลองตีดิลองตีดิเผื่อได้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 ลองตีดิ <laughs> ตีไปก่อน <laughs> ไอ้กูไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่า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 เพิ่ง ไอ้ช่วยด้วย กระตุกกระตุกกระตุกโอ๊ยกระตุกอ้าช่วยด้วย <laughs> โอ๊ย มันจะมีบางตัวที่เสกมินเนี่ยนมาเยอะเกินไปโอ้ยขอออกก่อนขอออกก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวออกไปได้ออกไปได้ ออกไปก่อนโอ้ย ออกไปก่อนออกไปก่อนโอ้โหกูเกือบตายหมายถึงว่าเกือบแย่คอมกูเกือบแย่ มันสู้กันได้ไหมเนี่ย โอ้โห <laughs> พอออกมานี่ค่อยยังชั่วหน่อยนะมันไอ้นี่เขาเรียกอะไร ไอ้มินเนี่ยนมันเยอะ มัน สู้ได้ปะวะไม่ได้เปิดกล้องว่ะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน มองไม่เห็น โอ้โหมันเป็นการสู้ที่ลำบากลำบนมากเลยนะ ถ้าไม่ตีตัวสุดท้ายแล้วปิดซีรีส์ไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เนี่ยพอใส่ Infinity Stone ไอ้พวกนั้นมันไปไม่ได้ทุกคนเห็นปะเนี่ยผมเลยไม่อยากใส่ Infinity Stone ทุกคนไม่เห็นเหรอ แล้วคนนี้เราจะทำยังไงอะ โอ้โหเฮ้ย เหมือนมันจะไม่ช่วยเลยนะไอ้พวกเนี้ย เนี่ยถึงไม่อยากใส่ Infinity Stone เดี๋ยว โอ้ย ไม่เห็นเลือดอะ เฮ้ยยุบอยู่นะทุกคนเดี๋ยวพี่เอา Infinity Stone ออกดีกว่าทุกคนแล้วก็ให้ลูกมันไปตีดีกว่าเฮ้ยมันลดอยู่นะแต่มันลดน้อยเหมือนว่ามันไม่ได้มี buff ช่วยหรือเปล่าวะทุกคนเอาไงดีอะเนี่ยมันไม่ไปเลยอะแล้วมันไปอยู่ตรงจุดนู้นแล้วอะ เอาไงอะลูกๆเราน่าจะยังไม่ตายหรอกแต่ว่าไอเนี่ยไอพวกนี้มันไม่ไป เฮ้ยทุกคนมันไปไกลมากเลยอะ คือไอ้พวกนี้มันผลักไปไกลมากเลยเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยลดเลยลดนอนนานมากเหมือนตีเราตัวเราไม่ค่อยแรงหรอกแต่ว่ามันลด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตัวดีๆเราจะตายหมดหรือยังวะเนี่ย เนี่ยเห็นปะโอ้ไม่ไหวแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะตามมาก่อน พวกเองอ่ะ มันจะสลบกันหมดแล้วเนี่ยไอหมูมันไม่ทำงานหรือเปล่า เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง เอา Infinity Stone หายไปไหนอะ เอาหินออกจากหมูอัลฟาพอใช่ไหม สลบไปแล้วตัวหนึ่ง เอาหมูอัลฟาไปไหนอะ หมูอัลฟาตายไปแล้วเหรอ อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวเอากูติดจากหมูอีก มานี่มานี่มานี่ ไอหมูมานี่ไอพวกนี้ไม่ไปหลายตัวเลยกูจะมาวิ่งติดกูทำไมพวกมึงอ่ะโอ้ยบ้าเอ้ย ไหนอะ โหตายหมดเลยอะหรือเปล่ายังไม่ตาย เดี๋ยว แลกกับเข้าไม่ได้ทุกคนอ้าวตายเฉยเลยอ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยตายไม่รู้ตัว ไอ้เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะทุกคนนะแป๊บหนึ่ง มาทุกคนหลังจากที่เราทำการเคลียร์ตี Perfect Zodiac ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเนาะก็ค่อนข้างแหลกเลยทีเดียวนะทุกคนก็อย่างที่บอกก็คือกราฟิกมันค่อนข้างเยอะนะของตัวที่พูดไปใน live stream ก็พูดไปนะของตัวบอสเองแล้วก็ตัวที่เรา summon มาเป็นการลุมบอสแล้วค่อนข้างจะเยอะเลยนะทุกคนเนาะก็เลยทำให้เราค่อนข้างจะแหลกนิดนึงแต่ก็ถือว่าเราทำการเคลียร์เขาได้แล้วคอมเกือบพังเหมือนกันนะทุกคนนะตอนนี้เดี๋ยวก่อนที่พี่กลับมาตะกี้นี่มาถึงบ้านนะทุกคนพี่ได้ทำการเอาโซมาก๊อปปี้ไว้แล้วโซมีเพียบเลยทุกคนมีเยอะมากเลยตอนนี้นะเดี๋ยวจะเอามาประมาณสัก2อันนะทุกคนว่าจะเอามาให้ดูว่าตัวไหนเปลี่ยนเป็น Zodiac ได้นะทุกคนเนาะเพราะว่าตัวที่บางตัวเนี่ยมันเปลี่ยนได้แล้วบางตัวก็เปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่าหมายถึงอะไรนะทุกคนอย่างที่บอกก็คือบางตัวเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นตัวที่มันจะเปลี่ยนได้ก็คือมันจะมีพวกเจอร์บอลเมียวิง พวก อันนี้แมงปอตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้ว่าคือตัวอะไรนะท่านผู้ชมนะอาจจะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ก็แล้วกันนะทุกคนมันจะมี4ชนิดที่สามารถเปลี่ยนแล้วขี่ได้เพราะว่ามันมีที่ขี่สีแดงที่ทำให้ขี่ได้นะทุกคนแล้วตัวอื่นที่ขี่ไม่ได้นะทุกคนคุณนัทบอกมานะตัวอื่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นเปลี่ยนร่างอ่ะคือเปลี่ยนร่างได้เหมือนกันนะอย่างที่บอกมันขี่ไม่ได้ก็เพราะว่ามันไม่มีที่ขี่สีแดงเนาะที่ขี่มันก็จะทำให้มันเป็นคล้ายๆ uncontrol นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นแบบว่ามันเปลี่ยนได้แต่ว่าพอเปลี่ยนปุ๊บแล้วมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู นี่ มันเปลี่ยนได้มันกินได้นะจริงๆแล้วอันนี้อะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ย ติดหางอ๋อติดหางไอไวเวิร์นจริงๆแล้วมันเปลี่ยนได้นะทุกคนก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนให้ดูก็ได้ถ้าน้องๆไม่เชื่อก็ไปก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไป craft นี่มาก่อน craft วางรั้วให้เขาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่ไงทุกคนเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลยดีกว่าอ่ะ นี่เราต้องล้อมคอกเขาไว้นะทุกคนนะเพราะว่าถ้าไม่ล้อมคอกอะเดี๋ยวอย่างที่บอกอะเขาจะไอ้นี่ไงเขาจะเดินวุ่นวายเดี๋ยวเราจะลองเอามาตรงนี้ เนาะทุกคนเนาะเราก็จะล้อมคอกเขาแล้วก็จะเปลี่ยนไว้ให้น้องๆดูนะมันเปลี่ยนได้นะอย่างที่บอกกันมันเปลี่ยนได้หมดแหละแต่ก็คือมันมีเหตุผลของมันเนาะเดี๋ยวเราจะขยับตรงนี้นิดนึง เปลี่ยนให้น้องๆดูเป็นการทิ้งท้ายนะทุกคนนะอย่างที่บอกเป็นการทิ้งท้ายเลย EP นี้เดี๋ยว EP หน้าซีรีส์หน้าเราจะมาเล่นอะไรกันก็มีพูดกันใน live stream นิดหน่อยแล้วแหละทุกคนว่าจะเล่นอะไรกันดีนะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเรารอเจอกันใน EP หนึ่งเราจะเป็นซีรีส์อะไรนะทุกคนเนาะไปตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาเจ้าตัวนี้มาก่อน ขอเอามาก่อนนะ เอามาก่อนต้องล้อมคอกไว้ก่อนถ้าไม่ล้อมคอกเนี่ยเราจะขี่มันไม่ได้นะทุกคนอย่างที่บอกตะกี้เลย มาแต่ขอเก็บนิดนึงอ่ะเอานี้มานี่มานี่นิดนึงโอเค เอาตรงนี้เราจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียวพอนะทุกคนนะจะให้ทุกคนเห็นว่ามันคืออะไรนะทุกคนเนาะอ่ะล้อมไว้ก่อนล้อมไว้ก่อนล้อมไว้ก่อนเพราะว่าลองเปลี่ยนใน live stream ไปแล้วทุกคนมันวุ่นวายมากเลยก็เลยอาจจะทำให้ดูเฉยๆแล้วจริงๆแล้วเราก็จะไม่เปลี่ยนแค่ไม่กี่ตัว เพราะว่ามันใช้ไม่ค่อยได้เดี๋ยวเอาล้อมแค่พอดีพอดีตัวเขาเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ตัวละครผมวิ่งไวนิดหนึ่งนะทุกคนนะ นี่ นี่ นี่โอเคเอาแค่นี้พอ ไม่ให้เขาออกไปข้างนอกได้แค่นั้นเอง เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องทำอะไรหรอก เอาแค่นี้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  ล้อมไปเลย ล้อมไปเลยอาจจะต้องให้สูงอีกขั้นหนึ่งหรือเปล่านี้ไม่ค่อยมั่นใจนะทุกคนเดี๋ยวลองแป๊บนึง เอาให้สูงแบบว่าออกไม่ได้เลยอะ ตรงนี้มันจะหลุดไหมเอากลัวหลุดกลัวหลุด เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย กลัวน้องหลุด เอาสูงสูงไปเลยเดี๋ยวตัวละครเราก็โดดข้ามไปได้ นี่ ต้องล้อมอย่างนี้นะทุกคนถ้าไม่ล้อมนี่แย่มากเลยลองทดสอบมาแล้วเรียบร้อย นี่นี่นี่โอเคเรียบร้อยทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกันเลยนะเดี๋ยวดูนะปั๊บเดี๋ยวดูนะ อ้าว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันจะไม่หยุดนะ มันจะเป็นตัวใสๆทุกคน เนี่ยพอเปลี่ยนแล้วมันจะไม่หยุดนะ เรามองไม่เห็นด้วยนะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นตัวใสๆนะมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ คือมันจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนมันจะมีแต่ชื่อ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนจะเห็นตัวเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันดู เห็นปะก็ไม่เห็นตัวนะ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะทุกคนแต่บางตัวมันก็ไม่ได้บั๊กอย่างนี้นะทุกคนบางตัวมันก็เป็นปกตินั่นแหละแต่ว่าเราจะสังเกตได้จากออร่าเขาเห็นปะ เขาจะมีออร่าโผล่ขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะนี่แหละเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่พี่จะไม่เปลี่ยนตัวอื่นนอกจากตัวที่มีที่ขี่แดงๆนะโอเคส่วนตัวที่มีที่ขี่แดงๆคือมันมีอย่างที่บอกมันมีแค่4สายพันธุ์เนาะตอนนี้เรามีที่เรามีอยู่ที่บ้านเรามีแค่ตัวเดียวคือแมงปอตัวนี้เดี๋ยวพี่จะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนกันเลยดีกว่าเราจะได้เห็นภาพเนาะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็เอาเป็น Perfect Zodiac เนาะ เอาที่ขี่ออกมาก่อน ปั๊บเรียบร้อยเห็นปะเขาจะเป็นอันนี้นะทุกคน แล้วก็ใส่ที่ขี่ไปเนาะแล้วก็ พอเขาเป็น Perfect Zodiac ปุ๊บเขาจะสามารถ craft Kibble ได้ในตัวเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเอาที่ขี่กลับใส่ไปก่อนแล้วก็ใส่เก็บบอลกลับมา เราจะได้ขี่ได้อันนี้ โอ้ไอเจ้าลิงมันยังวิ่งไอ้นี่มากเลยนะทุกคนแบบวุ่นวายมากเลย โอเคไม่มีอะไรมาเดี๋ยวเราลองเอามาเดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นกันสักนิดหน่อยด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอย่างที่บอกมันจะปิดท้ายแล้วเราจะไม่มีอะไรแล้วเราก็จะเอาไปลองเล่นกันนิดนึงว่าจะลองตียิงอะไรยังไง skill เขาจะมีอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไป ขี่ ปั๊บโอเคขี่ได้แล้วนะเรียบร้อยตัวนี้จะขี่ได้นะตัวอื่นจะขี่ไม่ได้ทุกคนตรงนี้ตัวเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนจะเป็นแบบเป็นแนวยังไงดีเป็นแนวทะมึนทะมึนมีออร่าสีดำสีดำปนขาวเนาะเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันจะขี่แปลกๆนิดหนึ่งนะทุกคนมันจะขี่ตรงช่วงหางมันไม่ได้ขี่ตรงช่วงตัวเหมือนทีแรกนะ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ไปเดี๋ยวเราไป บินไปตอนนี้มี speed costume ปะ อ๋อ speed costume หายนี่เดี๋ยวทุกคนตะกี้ speed costume หายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเสกมาเลยก็ได้อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเสกนิดหนึ่งนะ speed costume หายไปแล้วอะสงสัยมันเป็นไอ้ตรงที่มันอัพไปตะกี้แล้วมันหายไปนะ ตะกี้ก็ลืมดูทุกคนแป๊บหนึ่ง speed costume อันนี้ แล้วก็300ไอ้บ้าลิงเรายังเดินบ้าอยู่ไม่หายแล้วนะทุกคนหนูปวดหัวมากเลย โอเคอันนี้เราจะได้หมุนตัวได้ง่ายขึ้นเพราะเมื่อกี้เราไม่ได้เอาถอดออกตอนเราจะเปลี่ยนร่างนะทุกคนมันก็เลยเนาะของน้องก็เลยหายไปนะ ทีแรกไม่คิดว่ามันจะหายด้วยแหละ เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ในนี้ปะ อ๋ออยู่ในนี้อยู่นี้โอเค โอเคหมุนตัวง่ายขึ้นบินเร็วเร็วขึ้นนิดนึงไปเดี๋ยวเรามาลองยิงพลังกันนิดนึงนะทุกคน ตรงนี้ตรงนี้ โดนไหมอุ้ยแรงมากทุกคนแรงกว่าเดิมเยอะเลยกด C กด C เป็นเรียก minion ตรงนี้ตรงนี้นี่ อันนี้เป็นเหมือนเดิมแล้วกด C เหมือนเดิมเลยลองดูซ่า skill กด X หน่อยนึงกด X กด X นี่คือเขาบอกว่าต้องให้เอาเมาส์จ่อนะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยพลังแรงพลังแรงกด X โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยบ้าบอแหลกกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โห โอ้ยบ้าไปเลยนะดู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 โอ้โหทุกคน แรงมาก โอ้โหนี่มันเป็นอะไรกันแน่เนี่ยโอ้โหเหมือนถึงว่ารวม skill ทุกสายพันธุ์มันเป็นการสุ่ม skill หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะทุกคน แรงมากจริงๆนะ อุ้ยแบบเยอะมากเลยอุ้ยแหลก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 ทุกคนจริงๆโอ้เยอะจริง ยิง skill ยิงของเราก็ยังอยู่นะอันนี้ไม่ได้มองไม่เห็นโอเค minion หายไปแล้ว skill ของเราก็ยังอยู่นะเราลองกด Ctrl X ดิ นี่เป็นการระเบิดมันจะมีทุก skill นะทุกคน มันก็จะเป็นอย่างนี้มันจะมีทุก skill บาง skill ก็จะเป็นสุ่มเป็น summoner มาบาง skill ก็จะเป็นสุ่มเป็นนิวเคลียร์มาเป็น damage มาอะไรเงี้ย คือเขาบอกคุณนัทบอกว่ามันจะมีทุก skill แล้วนะแต่ damage แรงมาก damage แบบเนี้ย over time เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้อะไรออกมานะกดอันนี้ อีกทีนึงอันนี้เป็น summon อีกแล้วนะสุ่ม skill ซ้ำอีกแล้วทุกคนแต่จะเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ จากที่ปกติแค่ยิงได้อย่างเดียวอ่ะ ก็คือแบบนี้เลยนะโอ้ stamina หมด ดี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  นี่ยิงยังรัวไม่หายนะทุกคน stamina หมดแล้วก็ยังไม่หายนะทุกคนอุ้ยไปลองดูกันหน่อย ยิงนี่ ยิงตัวป่าสามารถทำให้ตัวป่าเป็น minion เราได้ด้วยนะนี่มี skill เพิ่มมาแบบนี้ด้วยนะทักษะของเขาจะเพิ่มมาเห็นปะ เห็นปะ ยิงตัวป่าตัวป่าจะเป็นลูกน้องเราหมดเลยแน่เห็นปะเห็นปะทุกคนเฮ้ยดีนะทุกคนใครมีแมงปอตัวนี้เราบอกโหดเลยนะไปตีบอสสบายแล้วนะเนี่ย ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองกันสักนิดหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดู อ่ะยิงอ่ะไปลูกเป็น minion ไปแล้วมันตายนะแต่มันเป็น minion แต่มันก็หายนะทุกคน ถึงมาถึงนี่เรียบร้อยโดน นี่เป็นลูกน้องเป็นไงเป็นไงเป็นไงเป็นฝูงเป็นฝูง เฮ้ยใช้ได้เลยนะแต่จะแหลกนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าตัวบอสของเขาที่เราไปตีก็แหลกมากเลยนะทุกคนนะไอ้เนี่ยไอ้บอสตัวเนี้ยไอ้บอสตัวเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตบอกให้มันอันนี้ก่อนนะ stop ปลุกก่อนไม่ต้องตามไม่ต้องตาม เดี๋ยวพวกเขาก็หายนะทุกคนเดี๋ยวพอหมดเวลาเขาก็จะหายไปนะเนี่ยมันจะเป็นการ summon ทุกตัวออกมาเลยโอเคอยู่ตรงนี้ไปทุกคนทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะทุกคน EP นี้ก็คงจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะทุกคนไป โอเคทุกคน EP นี้ซีรีส์นี้ก็ต้องขอเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าซีรีส์หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะมาเล่นซีรีส์อะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ